สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับจิมมี่นะครับผมจากช่อง มิตซู อินเตอร์ นะครับผมวันนี้ผมจะพามาดู Mitsubishi Pajero นะครับ Elite Edition สีดำเงาคันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับว่าก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยว่ามีแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมมาดูกันที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีดำเงามาให้จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็คิ้วตัว C นะครับปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับผมแต่ตัวนี้ผม wrap ให้นะครับ แล้วก็ตัวอักษร Pajero Sport ตัวนี้นะครับผมจะมีมาติดตั้งมาให้จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็ที่ติดตั้งเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมจะเป็นสเกิร์ตนะครับ ตัวนี้เป็นสเกิร์ตของ Rider M นะครับผม จะมีโลโก้ Rider M ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีไฟ Daylight ตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีครอบไฟหน้าอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับผมจะเป็น ไฟนะครับผม Full LED ข้างหน้าจะเป็นไฟ Full LED ทั้งหมดเลยนะครับผมมาพร้อมกับที่ฉีด ล้าง โคมไฟนะครับ เอาละครับผมมาดูด้านข้างกันต่อเลยครับ เอาละครับผมด้านข้างนะครับ สิ่งแรกที่เห็นเลยนะครับผมจะเป็นล้อนะครับล้อตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ จากโรงงานเลยนะครับผม แล้วก็ ตัวครอบกระจกนะครับ ปกติแล้วจะเป็นสีโครเมียมนะครับผมแต่ตัวนี้ wrap เป็นสี ดำเงาทั้งหมดเลยครับทำไมถึง wrap ก็เพราะว่านะครับผมถ้าเป็นตัวครอบอะครับมันจะดูไม่สวยครับผมเพราะว่ามันจะนูนขึ้นมาครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะมีกาบข้างมาให้นะครับ ทั้ง4ชิ้นเลย ครับผมเรามาดูที่เบ้ารองมือจับกันนะครับ เบ้ารองมือจับตัวนี้ก็ wrap เหมือนกันครับผมปกติแล้วจะเป็นสีโครเมียม มาพร้อมกับเบ้ารองมือจับนะครับผมแล้วก็ชายบันไดตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นสีดำเหมือนกัน เอาละครับผมมาดูกันที่ด้านหลังต่อเลยนะครับ ครับผมมาดูกันที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้ก็ที่เปิดฝา ที่เปิดประตูท้ายนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียม แต่ตัวนี้นะครับผมเรา wrap ให้เป็นสีดำเงาทั้งหมดเลย แล้วก็ที่ติดตั้งเพิ่มนะครับ จะเป็นอักษร Pajero Sport นะครับผมจะติดตั้งเป็นสีโครเมียมให้กับคุณลูกค้าไปนะครับ ครับผมตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Pajero Sport Elite Edition ปกติครับผม แล้วก็ไฮไลท์ของเจ้าตัวนี้ที่ติดตั้งเพิ่มให้เป็นพิเศษเลยก็จะเป็นสเกิร์ตนะครับผมจากทาง Sport Rider M นะครับ ตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตท่อคู่นะครับผม แล้วที่เห็นอยู่นี่นะครับ ไม่ใช่ตุ่มไข่มุกนะครับผมแต่เป็นเซ็นเซอร์นะครับรอบคัน เอาละครับผมมาดูดีไซน์ไฟท้ายนะครับ ดีไซน์ไฟท้ายตัวนี้ก็จะดูสวยนะครับผมโดดเด่น โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ เอาละครับผมมาอยู่กันที่ภายในนะครับ ภายในตัวนี้นะครับผมจะมีเบาะหนังโคเล่โมดูเล่มาให้นะครับผมแล้วก็ที่ติดตั้งเพิ่มให้นะครับผมจะเป็นชุดพรม 6D นะครับ คุณลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะครับคอนโซลกลางนะครับผมตัวนี้จะเป็นหน้าจอ Android นะครับ ขออภัยครับผมตัวนี้จะเป็นหน้าจอนะครับผมขนาด 9 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับแล้วก็จะมี Wireless Charge มาให้ แล้วก็จะเป็นพอร์ต USB ให้ 2 พอร์ต แล้วก็ HDMI อีก 1 พอร์ตนะครับผมเอาละครับมาดูกันที่เบาะแถว 2 กันบ้างเลยครับผม เอาละครับมาดูกันที่ หน้าจอตัวนี้นะครับผมหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ๆเลยมีมาให้ทุกรุ่นนะครับผมตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นยกเว้นรุ่น Ralliart นะครับผม ตัวนี้ก็จะมีแถม dongle ให้นะครับผมเพื่อเชื่อมต่อกับหน้าจอโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูของแถมที่ผมแถมให้อยู่ท้ายรถกันเลยครับ โอเคครับผม ตัวนี้นะครับผมที่ผมแถมให้คุณลูกค้าไปก็จะเป็นเคลือบแก้วนะครับผมตัวนี้เคลือบแก้วนะครับผมแล้วก็จะเป็นชุด ผ้าคลุมรถนะครับผม โอเคส่วนตรงนี้ที่ติดตั้งไปก็จะเป็นพรม 6D นะครับ โอเคครับผมไปเจอกันที่ด้านหน้าเลยครับ เอาละครับผมวันนี้ผมจิมมี่นะครับผมจากช่องมิตซูอินเตอร์นะครับก็ได้พามาดู Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition นะครับผมสีดำเงานะครับ วันนี้ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะมีอะไรเด็ดๆมาให้ดูกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ